งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
16 มกรา น้อมบูชาของครูทั่วไทย ประกาศให้โลกรู้ไว้ ความยิ่งใหญ่เกียรติและศักดิ์ศรี น้อมกราบไหว้ท่าน บูรพาจารย์กตเวที ท่านผู้ประสาทวิถี คุณความดีอบรมจริยา 16 มกรา น้อมบูชาประกาศก้องไพร ว่าครูนั้นคือผู้ให้ งานยิ่งใหญ่ เหลือคณา แบบอย่างซื่อตรงสัจจะดำรงสืบทอดกันมา แตกฉานก่อเกิดปัญญา เมตตาอบรมสมความเป็นครู คนเป็นครู ภูมิใจในงานสร้างคน ใกล้ไกลทั่วทุกแห่งหน เยาวชนต้องมีความรู้ มีเด็กที่ใด แม้ห่างแสนไกลเพียงใดมีครู ภาคเพียรจัดการเรียนรู้ยืนหยัดสู้ด้วยอุดมการณ์ 16 มกรา วันที่ข้านั้นภาคภูมิใจ ขอกราบบูชาจากใจ ธูปเทียนดอกไม้พร้อมใจร่วมกัน นำทางสร้างบุญ เกื้อกูลเคารพอภิวัน ระ ลึกพระคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา เจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ปัญญาวุฒิ กะเร เต เต ทินโน วาเท นะมา มิหัง คนเป็นครู ภูมิใจในงานสร้างคนไกลไกลทั่วทุกแห่งหน เยาวชนต้องมีความรู้ มีเด็กที่ใด แม้ห่างแสนไกลเพียงใดมีครู ภาค